สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes วันนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคาย จะไปอำเภอรัตนวาปี ไปร่วมสัมมนา กับสสชนกจันทาทอง สสมดครับ ของคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร เมื่อวานก็อยู่นะครับ วันนี้ก็อยู่ ตอนบรรยายอาจจะ ทำการไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ให้แก่พี่น้องประชาชนได้รับชม เมื่อวานนี้ มีการชม เฟซบุ๊ก ไลฟ์ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการบ้านการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาครับ วันนี้ยังอยู่ที่เรื่องเรือดำน้ำอีกครับ แม่เห็นทางกองทัพเรือออกมาแถลงการเป็นเรื่องเป็นราว โดยพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเสนาธิการทหารเรือและโฆษกกองทัพเรือ บอกว่า กองทัพเรือเนี่ยได้เปิดดูดูทีวีตอนเช้า บอกว่าทางทีวีเนชั่นนะครับ มีประชาชนเห็นด้วย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะซื้อเรือดำน้ำจึงยกเหตุผลนี้ มาสนับสนุนให้กองทัพเรือซื้อเรือดำน้ำกับ <laughs> แม่ ไอ้ท่านโฆษกครับพลเรือโทประชาชาติครับ เนชั่นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกเนชั่นเขาเรียกเนชั่วไปแล้ว เดี๋ยวนี้ ทุกคนแบน ไม่ดูช่องเนชั่นแล้ว เป็นสื่อมวลชนที่เอียงข้างกระเทเล่ใส่ร้ายป้ายสีพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด เขาแบนการโฆษณาสินค้าตัวใดที่โฆษณาในเนชั่นเขาก็จะแบนจะไม่ซื้อแล้วครับตอนนี้ถอนตัวกันเป็นพันละวัน และกองทัพเรือไปเชื่อ ไปเชื่อขี้ปากเนชั่นนะครับ มาสนับสนุนมันก็ยิ่ง <laughs> ทำให้ความศรัทธาของประชาชนต่อกองทัพเรือมันลดน้อยถอยลง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐต่างหากครับ เขาสำรวจเหมือนกัน แต่ว่ามีประชาชน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยในการซื้อเรือดำน้ำครับ ท่านจะเชื่อใคร อ้าวโพลอดิศรก็ได้ครับ ตรงไปตรงมาคุยกับอดิศร ถ้าเห็นด้วย ในการซื้อเรือดำน้ำกดหนึ่งครับ ถ้าไม่เห็นด้วยในการซื้อเรือดำน้ำกดสอง จะซื้อมาทำไมล่ะครับเดี๋ยวนี้อ้างเหตุผลว่ามีเรือดำน้ำของต่างชาติล้ำแดนเข้ามาในน่านน้ำของทะเลไทยนนยกเมฆหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ คุณสุพลฟองงาม คนที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ก็ลงคะแนน ให้ทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายกองทัพเรือในอนุกรรมาธิการได้ซื้อ ถ้าไม่มีเรือดำน้ำจะ ต่างชาติจะไม่เกรงใจประเทศไทย <laughs> ไม่เหตุผลแต่ละเหตุผลนะครับผมฟังไม่ได้เรื่องจริงๆนะ มันชักจะ มันชักจะทนไม่ไหวแล้วครับในขณะที่ประเทศข้าวยากหมากแพงอย่างนี้เป็นหนี้เป็นสินประเทศเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังเนี่ย ยังมีหน้ามาซื้อเรือดำน้ำสองลำ <laughs> มึงสิไปสู่กับไผ ระบุศัตรูหน่อยครับ เวียดนามใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ย ลาวใช่ไหมในทะเลจีนตอนใต้เนี่ยมันจะเกิดปะทะกันระหว่างเรือดำน้ำใช่ไหมที่คุณอ้างเนี่ย ถ้ามันร่ำรวยไม่เป็นไรนะครับนี่มันยากจนไปกู้หนี้ยืมสินเขามา ท่านทัพเรือครับไม่มีเรือดำน้ำมันไม่ตายหรอก หรือว่าจะล้มเสียหายตายเสียจากตายทันทีเลยเหรอกองทัพเรือเนี่ย แม่ทำอะไรให้มันเข้าท่าหน่อยครับผมขอคัดค้านหัวยันหัวยันตีนแหละครับไม่เห็นด้วยในการซื้อเรือดำน้ำให้กำลังใจสภาผู้แทนราษฎรนะครับในวาระสองวาระสามหรือในคณะกรรมาธิการชุดใหญ่ตัดตัดออกไปซะครับตัดออกไปซะเอาเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเนี่ยมาทำถนนลาดยางได้ถนนเกือบพันกิโลเมตรนะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาแหม เงื่อนกระหือรือเหลือเกินนะ เปรียบเรือดำน้ำเป็นปลาปิรันย่าโอ้โหกัดไปด่าชนไปด่าเลยเหรอ อธิบายยังไงมันก็ไม่เหมาะสมครับเพราะเศรษฐกิจบ้านเรา มันไม่มีดีเพราะรัฐบาลชุดนี้ เข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับโดยการปล้นอำนาจเขามาแล้วก็สืบทอดอำนาจอำนาจมาตั้งสี่ห้าปีมันไม่ไปไหนมาไหนมันบริหารประเทศไม่ได้แล้วประยุทธ์มันกระทบกระเทือนไปหมดเพราะฉะนั้นกองทัพเรือครับ ท่านก็เป็นกองทัพที่มีระเบียบวินัยประชาชนรักอยู่อย่าทำลายศรัทธากับประชาชนเลยครับ หยุดซื้อซะก่อนพักไว้ก่อนครับ โอกาสที่ร่ำรวยแล้วค่อยไปซื้อมาใหม่ครับซื้อจากประเทศจีนจะรบกับจีนเหรอ <laughs> ยุทโธปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันสู้กับอเมริกาได้ไหมสู้กับอินเดียได้ไหม นะหลังจากที่เราซื้อมาแล้วหลังการขายเนี่ย จะต้องใช้เงินดูแลมันเท่าไหร่ครับมันจอดอยู่ในน้ำเฉยๆไม่ได้นะมันต้องดูแล ร่ำรวยมหาศาลเลยทหารเรือ โอ้ยกูมานายหลายเถอะเนาะมีทหารปึกๆเนี่ย มีรัฐบาลปึกๆปกครองบ้านปกครองเมืองครับผมขอคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำหัวเด็ดตีนขาดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ